วันอังคารสัปดาห์ที่สิบสี่เทศกาลธรรมดา บทอ่านที่หนึ่ง บทอ่านจากหนังสือปฐมกาล คืนนั้นยาคอบลุกขึ้น พาภรรยาทั้งสองคน ทาสหญิงทั้งสองคน บุตรทั้งสิบเอ็ดคน เดินข้ามลำธารยับบอก ตรงที่ตื้น เขาส่งบุตรภรรยาข้ามลำธาร และส่งทรัพย์สมบัติทั้งหมดไปด้วย เหลือแต่ยาคอบตามลำพัง บุรุษผู้หนึ่งต่อสู้กับเขาจนรุ่งสาง เมื่อบุรุษผู้นั้นเห็นว่าจะเอาชนะยาคอบไม่ได้ ก็ทุบข้อต่อสะโพกของเขา สะโพกของยาคอบก็เคล็ดไปขณะที่เขาต่อสู้กัน บุรุษนั้นจึงว่า ปล่อยฉันไปเถิด เพราะสว่างแล้ว ยาคอบตอบว่า ข้าพเจ้าจะไม่ยอมปล่อยท่านไป จนกว่าท่านจะอวยพรข้าพเจ้า บุรุษผู้นั้นจึงถามยาคอบว่า ท่านชื่ออะไร ยาคอบตอบว่า ข้าพเจ้าชื่อยาคอบ บุรุษผู้นั้นจึงว่า ชื่อของท่านจะไม่ใช่ยาคอบอีก แต่ชื่ออิสราเอล เพราะท่านได้ต่อสู้กับพระเจ้าและกับมนุษย์ แล้วท่านก็ชนะ ยาคอบจึงขอร้องว่า โปรดบอกชื่อของท่านแก่ข้าพเจ้าด้วย เขาตอบว่า ท่านถามชื่อของฉันไปทำไม แล้วก็อวยพรยาคอบที่นั่น ยาคอบจึงเรียกชื่อสถานที่นั้นว่าเปนูเอล พูดว่า ข้าพเจ้าได้เห็นพระเจ้าอย่างเต็มตา แล้วยังมีชีวิตอยู่ได้ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้น เมื่อยาคอบผ่านเปนูเอล เดินกระโผลกกระเพลก เพราะสะโพกเคล็ด ด้วยเหตุนี้ ชาวอิสราเอลจึงไม่กินเส้นเอ็นที่ข้อต่อสะโพก จนกระทั่งทุกวันนี้ เพราะยาคอบถูกทุบตรงข้อสะโพกนั่นเอง พระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว บทที่เก้า ข้อสามสิบสองถึงข้อสามสิบแปด เมื่อคนที่เคยตาบอดทั้งสองคนจากไปแล้ว มีผู้พาคนใบ้ถูกปีศาจสิงคนหนึ่งมาเฝ้าพระเยซูเจ้า ครั้นปีศาจถูกขับออกไปแล้ว คนใบ้ก็พูดได้ ประชาชนต่างประหลาดใจกล่าวว่า ยังไม่เคยเห็นอะไรเช่นนี้ในอิสราเอล แต่ชาวฟาริสีกล่าวว่า คนนี้ขับไล่ปีศาจด้วยอำนาจของเจ้าแห่งปีศาจนั่นเอง พระเยซูเจ้าเสด็จไปตามเมืองและตามหมู่บ้าน ทรงสั่งสอนในสารธรรม ทรงประกาศข่าวดีเรื่องพระอาณาจักร ทรงรักษาโรคและความเจ็บไข้ทุกชนิด เมื่อพระองค์ทอดพระเนตรเห็นประชาชน ก็ทรงสงสาร เพราะเขาเหล่านั้นเหน็ดเหนื่อยและท้อแท้ ประดุจฝูงแกะที่ไม่มีคนเลี้ยง แล้วพระองค์ตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่า ข้าวที่จะเก็บเกี่ยวมีมาก แต่คนงานมีน้อย จงวอนขอเจ้าของนา ให้ส่งคนงานมาเก็บเกี่ยวข้าวของพระองค์เถิด